สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพค่ะพามาเบิ่งน้องฮักแพงกำลังแต่งหน้า
น้องสาวคอยสนับสนุนสื่อสายเดียวมาให้
ป๊าดช่องไหนมาถ่ายเนี่ยนี่
ปัดดูไม่รู้
เอ๊ะช่องอะไรนี่ช่องพี่จอนนี่บ่
จอนนี่
ช่องจอนนี่ลำเพลิน Official พี่น้องพูดอะ
ลำเพลิน Official
อันกินไปว่าซื้อมาให้เขาอัน
เอาบท่านได้ไปดิเอาอีหลีแม่ติ๋มก็ยังไม่ได้บอกชื่อ
สวัสดีครับ
ไปคอยซื้อมาเล่นคอยซื้อมาลองบ่แม่นซื้อมาเล่น
มาเบิ่งแพงแต่งหน้านะครับบัดนี้
ซื้อมาให้อยู่ยังคิด
เออ
หลายคนเอฟ
พามาเบิ่งฮักแพงแต่งหน้า
ซีเอฟ ซี ถามหา
อยู่ในรัง
เซเบิ่ง
ว่าให้ลองแต่งหน้าแน่
แม่กล้องไหนนี่กล้องน้องฟุก
มาแล้วแต่ว่าคนก็ลืมบอกให้เจ้า
ตัวแต่ก็เรื่องจบไปบ่
มากุ้งพี่น้อง
แต่ว่าอยู่ในรัง มาแล้วมาแล้วจริง ๆ มาพร้อมขนตา แต่ว่าอันเนี้ยคอยจะไปซื้อคอยไปซื้อเองคอยซื้อมาลองซื้อว่ามันสิติดบอ สวย ซื้อมาให้แม่ติ๋มอยู่
มันถาด
แต่ว่าถ้าเด็กไปไง
นี่น้องเนเน่
ก็ได้มีมัน
เอา
เบิ่งเลด
เอามาตั้งใส่นี่คือได้มาอยู่นี่บ่เห็น น้องเนเน่มาเล่นกับพี่ฮักแพงบ่
เก้าแบงค์เก้า
มื้อนี้มาเล่น
ขอร้องแบบฉันเชิญ
โอ้ยนี่ผู้อั่นเจ้าภาพเป็นบ่เจ้าภาพอันนี้
ใส่เจ้าภาพ
เห็นบ่พ่อฮักแม่ฮักเป็นอันเลี้ยงพ่อฮักแม่ฮักน้องเนเน่กับน้องกับน้องฮักแพงเลี้ยงกุ้งแม่นบ่มื้อนี้เป็นเจ้าภาพ
ใส่เจ้าภาพมีหลานสาวบอ ดารา ดาราของ ร้านสาวเจ้าภาพ
ขึ้นบ้านบ่มื้อนี้
เออ
มาแล้วก็ขึ้นตัว ขึ้นหน้าไวๆเร็วๆ เอหน้าอยู่ฮอดเตยลาบ่มื้อนี้
โซ่เท่าโซ่สัตว์
เอ้านี่เดี๋ยวแอดปุ้ยสิพาไปเต้นหน้าฮ้าน เต้นดีคือหยังนี่
ปัดพ่อเจ้าเบิร์
โอ้ยบ่ได้น้องเนเน่อยู่นำตัวนี้
นี่นี่มาอยู่น้ำมือนี่
เออ เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านก็เลยได้แวะมา
อร่อยไหมนี่เน่กุ้งนี่นี่กุ้งพี่น้องกำลังกินกุ้งเสร็จไปยังไหนเนี่ยน้ำจิ้มยังไงเด็ดบ่
เอากระโดดเลยได้คุณอ่ะ
เอาคือได้มาคือได้มาอยู่นี่ก็ให้ถามแหน่ให้เว้านำแหน่ <laughs> บ้านบ้านอยู่ใกล้บ่บ้านอยู่ใกล้แถวนี้บ่อ๋อก็เลยแวะมาเล่นมาเบิ่ง
แล้วแต่
เคยเบิ่งหมอลำวงเจ้าของจักเทื่อไป ไปซื้อบัตรเบิ่งอีกเด้อมื้อนี้สิได้ขายบัตรพร้อม
แกยังสอนคือ
ไปนั่งเบิ่งหน้าฮ้านเอาล้อล้อล้อว่าเสียงแบบติพี่แบงค์ล้อน้อง
เมื่อชาติไหนเนี่ย
แหมอย่าบุลลี่แม่เออ
ออกไปเลยค่ะถ้าจะเอาพวงนี้
บูลลี่เนาะเพราะว่าเสียงเสียงเขายังไม่ลงตัวเฉยๆเนาะ
สองแสนได้ยังนี่
ยัง
สองแสนได้ลาว
เน็ตบ่ดีติ
บอบอ
โอ้ย
สองมือก็ได้แล้ว
ไลฟ์สดก็บ่มีแล้วเด้
บ่ไปหรอกค่ะ
เป็นหยังวะคือจังไลฟ์สดดึงเลยแบบเนี้ยแต่มื้อนี้บ่มีไลฟ์สดเด้เอาเซิร์ชค่ะเซิร์ชค่ะ
เอาเหรอ วันนี้มีไลฟ์สดเหรอ
วันนี้ไม่มีไลฟ์สดค่ะ
ถามว่า มองเห็นแล้ว มองเห็นแล้ว
เห็นแล้วใช่ไหม
มองเห็นแล้ว
ไม่จะใดรอไงหรือไม่ต้องใด
ไหนเลยผ้าถุง
ได้เลยผ้าถุงบาสันไปแม่เขาอะไรแม่
กระทงจะสีใดแล้วไป
เอาสีแดงนะแม่
แต่พี่น้องขอให้เป็นไหนคิดงานก่อน
ผู้ใดอยากเบิ่งแบบใกล้ชิดนี่เด้อช่องนี้เด้อ
สวัสดีค่ะ
เออช่องพี่จอนนี่เด้อ
ไม่สาเกตเหรอ
ไปพี่น้องเพื่อมื่อนี้กุ้งเผา ขอบคุณกุ้งเผาจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ มาที่ไรก็คือทั้งกุ้งเผาทั้งปลาหมึก
พรุ่งนี้อีกนะพรุ่งนี้อีก
พรุ่งนี้ก็มีอีกนะคะร้อยเอ็ดอยากมาดูดูอยู่
มือมือมีอีก
แต่ว่ารอบก่อนรอบก่อนข่อยผิดหวังอย่างหนึ่ง
อันนี้ เอฟ ซี แบบ วี ไอ พี นี่มานั่งเฝ้า
ได้กินมัน
ลูกชิ้นเนื้อโกเบ
ได้กินกุ้งได้กินปลาหมึกได้กินอย่างทุกรอบอโลดเนาะมาร้อยเอ็ดนะ
เราเรามีเรามีพี่เป็นไอดอลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออเป็นญาติพี่น้องกันบ่
บอจ้ะ
บ่อยู่บ้านเดียวกันซื่อๆ
จ้ะ
แต่ว่าแต่ว่าเขาสิได้มาขึ้นวงสองกันเลยนี่อั่นพี่ฮักแพงเป็นนั่นแรงบันดาลใจ
บ้านคอยรู้ละสอง
แม่นจ้ะ
เอ
ร้อย
อ
เพราะว่าเจ้า
เป็นเอื้อยคือเป็นน้อง
เลี้ยง แต่ละปากแต่ว่า
พี่ฮักให้เป็นพี่จ้ะ
เป็นพี่
คอยกับว่าได้กิน
สู้เด้อสู้เด้ออยู่ทั้งเวทีนี่เป็นกำลังใจให้อยู่เด้นี่ลองดีอยู่เด้ ผลงานดีอยู่นะ
ก็เลี้ยงใส่สงกรานต์มันก็เลี้ยงสงกรานต์เนาะแม่
ฮะ
พี่น้องสัญญาณมันบ่มีมื่อนี้สัญญาณอย่างนี้นี่
ทำตัวแบบว่า
ถูกตายนะ
เอเอก็ตายค่ะขีด
โอ้สรุปตายหมด
ขีด
อย่า
ห้าจี ขีดเต็มแต่ว่าอัพบ่ไปคือกันค่ะ
เออ เล่น YouTube ได้แต่ว่าเล่นเฟซบ่ได้เขา
แม่น
เอ้า
เฟซ
เขาเป็นดารา
เนี่ยมันก็คือว่าเกมนี่
ไม่อินค่ะ
มื้อนี้ใส่สูทนี่มื้อนี้กำลัง
ใครอยากทำงานอิสระไปทำงานก่อสร้าง
ปิดคลิปก็
สิได
ใครเป็นดารา
พี่น้องไปพี่น้องคลิปนี้กับฝากไว้พี่น้องค่ะฝาก
กำลังจะไดผ้าถุง
แชร์ด้วยนะคะฝาก
จะใส่แต่อันใหม่นะ
แม่แหม่มผู้ดูแลชุด
กดคอมเมนต์ว่าเป็นกำลังใจด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดี
รีบบอกเลยด้วยแม่ แม่ลืมบอกแม่ว่าเมื่อสิกลับบ้านเป็นบ่อยู่บ้านมีคนเหยียบจักรบ่มีร้านจักรร้านหยังบ่เอาไปเย็บริมเนี่ย
เอาไปซ่อมเอาไปซ่อม
ถ้าพื้นใดบ่ท่านได้เย็บเอาไปโลดเอาไปเย็บริมใหม่ไม่จะบ่ไม่ออกสิ
น้ำจิ้มมันแซ่บแซ่บดิ
บ่ทันได้กินน้ำเพิ่นอยู่
เท่าเดียว
บ่มีวาสนาได้กินน้ำเพิ่นเมื่อวาน
แล้วก็เดี๋ยว
ย่างถ่ายคลิป
มานาน
ไม่อยากมันเสียมันเอา
แม่เบิ่งรู้ว่าพื้นใดบ่ท่านไหนเนี่ยเอาเอาไปเย็บริมใหม่เย็บริมมือซื้อเด้อบอกคนมา
หรือจะใส่
เย็บริมมือ
ไปให้แม่มู
มันเอาแหม่ไม่อยากมันเสียแม่เดี๋ยวบอกมันเป็นฟองอะไรอย่าง
บ่ไม่ออกเออแม่ตัวตัวละยี่สิบบาทประมาณนั้นน่ะ
กลับจากโมงนี่อยู่ในเต็นท์ถ่ายคอนเทนต์ถ่ายคลิป
ราคากลางๆราคาดารา
คือมันจะเอาเอาเส้นแช่เย็น
อยู่อยู่อยู่หอดจากโมง
แม่พื้นที่เขา
โอ้ยลงกันไปเลยติ
จ้ะ
หอดลำเพลินเจริญใจบ่
พอมันเอาแหม่มันออก
กับเพิ่นโอ้หอดอันเบิ่งนครพนมนี่ติโอ้
มื่อนี้พี่น้องมาหลาย
มัน
ย
เป็นบ้าน
หันมาบ่หลายก็สิบ่ได้แต่งงาน
เขาจะหลายอยู่
มีชาติไง
แต่ปกตินี่แหละ
ปืนอันปืนห้างจะมีไก่บ่แม่
แม่กี่ไรมาในมุกงาม
ปืนรถไฟว่าปืนเนี่ย
เมื่อแต่งกี่ไรปานใดหนูก็งามป่ะนะพี่น้อง
ว่าล่ะแม่งานประจำปีเขาเจ้าไปกินงอกบ่
หนูสวย
ไปกินข้าวน้ำบ่ยังมาแรงน่ะ
แต่งกี่ไรปานใดหนูก็งาม
มีรถไฟพี่ไปเกตไปไหม
บ้านบ้านเมืองลาดแต่ว่างานที่บ้านฮาลาด
ไปไหนคะ บ้านหนู
ห่างกันบ่ถึงโลดอก
บ้านอยู่ไกลบ่
จากโลก่อน
ให้ไปน้ำบ่
บ่ถึงโล
ว้าย เอินก็ดีดิ
ก็ดีเลย
แต่ว่ามีรถไฟ
เอา
เนี่ยเขาขี่รถบัสมาเนาะเขาไปขี่รถส่วนตัว
เมาเมารถบัส
มันมีรถส่วนตัวเขาก็ต้องวนออกไปหาเจ้าตัวเนาะ วันนี้เราปีนาที่รถส่วนตัวไปเพราะว่าอาจจะขายหน้า
บ่
ระเบิดโชว์เนาะ
เดี๋ยวห่อต้มไก่มาฝากก็ได้สัตว์คันว่าไปแล้ว
เอ้ ย
ร้อย
มีต้มไก่ติมื้ออื่น
ยังอื่นจ้า
มองไม่แน่ใจว่าเขาจะเช่นอย่างสู้กินนะ
ยังอื่นจะต้มไก่เขากิน
อยู่นี่กับไก่ซุมื้อ
ดูเลยเนาะตี
ไปหันหนี้ไปไกลเราก็ยังไปหัวไก่อีกอยู่
ดัก
เรียกลาไป
คนปากเกลียดน้องไม่ภาษากติมี
อีหลีป่นปลาเด้อ
อาหารอีสานตัวนี้
สิได้ตัดชุดใหม่
เป็นยัง แล้วล่ะพี่น้อง
สวยแล้วมื้อนี้อ้าวขนตาติดแล้วใส่สุดเลยล้อขึ้น
ฉันไม่ชอบ เมื่อวานในแมงสวยอยู่แต่ฉันไม่ชอบแต่งชุดนั้น
อะไรนะ
ทำไมโทนเมื่อวาน
ฉันบ่มักแต่งชุดแบบสั้นปะ
ชุดจับหน้านางเมื่อวานนี่นะ
เออฉันไม่ชอบ
เอาแต่มันเข้ากับพื้นที่ไหม
อุ้ยมันมันบ่ฮอดสบายมันบ่ฮอดสบายมันบ่เข่า มันต้องเป็นสีทุยๆกว่านั้น ต้องเป็นสีทุยๆกว่านั้นฉันว่านะ
อะไรถึงสบายสบายบ่มี
นะมันก็เลย
มีซ้ำนี่ล่ะ
มันก็เลยบ่เข้ากันเนาะ
อันนี้เปลี่ยนใหม่ไปเรื่อย
ก็สวยคือเก่า
ต้องเป็นเครื่องทองประมาณนี้
มือนี่เรียนอยู่บ้านแม่นบ่ แต่ว่าพี่น้องหลายบ่มื้อนี้
เออ
โอ้ย พี่น้องหลายว่าติว่าสิไปกินต้มไก่คือสิบ่คือสิบ่ได้ไปนี่
โอ้ยห่างจากห่างจากบ้านโลนึงกันว่าไม่เบิร์ดป้าจะมาเบิร์ดบ้านมันเนาะมาเชียร์น้องหักแพงนะ
ฮะ
เออ
เบิร์ด
เบิ่งก่อนว่ามีคะแนนบ่ถ้ามีคะแนนมื้ออื่นก็สิมีแนวเล่นใหม่
ไป
นั่นเลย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 คะแนนเนี่ย
เพราะว่ากรอบแล้ว
คะแนนดารา
เบิ่งก่อนว่ามีคะแนนดาราบ่
วันนี้อยู่ถึงเตยล่าไหมนี่
เสียงมันรู้จัก เออ
ไปซุมื้อเลยติบัดนี้ โอ้ยก็สิหาวโพดหาวแซ่บโพโพด เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ